สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีครับ พี่น้องครับผม
ครับ
มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยกับเก่ามาเชียร์กับน้องแบงค์เด้อครับ
ครับ มื้อนี้เก่ามาเชียร์กับอู๋นำไชยกับน้องแบงค์ครับ จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเปิดตัวครับ
ครับ
เซียนเพิ่นมาใหม่
ครับ
เพิ่นอยู่ทางอยุธยาครับผม
ครับ
ครับ แนวทางเพิ่นสิเป็นจั่งใดก็ไปรับชมรับฟังนำกัน
ครับ
ในคลิปนี้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเลขเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเข้าดีครับแม่น
แม่น ครับ
เอาลองเบิ่งพี่น้องเนาะเพื่อ
ครับ
ได้โชคได้ลาภนำกันกับอาจารย์บางปะอินครับ
ครับ บางปะอินเนาะครับ
บางปะอิน
อืมอยู่บางปังปะอินครับ
ครับ อยุธยาเด้เนาะครับ
แม่นครับ
ดีเยอะ
รับชมรับฟังนำกันได้เลยนะครับ
ครับผมก่อนจะเบิ่งแนวทางตัวเลขอาจารย์บางปะอินเนาะ
ครับ
ครับทางอู๋นำไชยก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ครับผม
ครับผม ที่กรุณาเมตตาให้แนวทางดีๆ
ครับผม
ครับ
อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามให้กับอู๋นำไชยในเด้อครับผม
ครับช่องใหม่เนาะครับ
แม่นไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์กันเลยครับ
นำ ครับผม
ฮัลโหลครับ
อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
พ่อครับอู๋นำไชยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ อู๋นำไชยกับมาครับพ่อ
ครับ
พ่ออู๋นำไชยก็มาบ่
<laughs> ครับผมอาจารย์ <laughs>
ครับ
เปิดเปิดเปิดช่องยังอู๋นำไชย
อู๋นำไชย
เปิดแล้วครับ
บ่
<laughs> น้องแบงค์กับมาครับผม
ครับ ครับ
ครับผม
โอ้น้องแวงมา
ครับ ครับ เอาได้ยินข่าวว่าพอ หรือว่าอาจารย์นี่ครับผมมีแนวทางเด็ดแนวทางดังครับ
ครับ
ครับก็ใช้ได้อยู่ครับส่วนเอ่อส่วนมากสิเป็นทางดับเด้อ
ครับ
เป็นเลขดับ
เป็น โอ้เลขดับบ่ครับผม
ครับผม
โอ้เป็นเลขดับครับผม
รับดับเป็นหลักนะครับ
ดับเป็นหลักครับผม
บนคือบนลางคือลาง
ครับ
ครับ
เอ
บนคือบน่ลางคือลางครับ
อ ครับเอาเลยบ่
อันตอนนี้พออยู่อยู่บางปะอินบ่ครับผม
ครับ
ครับอยู่หลักไปอินครับ
แต่ว่าเว้าเว้าอีสาน
อ๋อคนอีสานเหรอครับมาอยู่นี่เสือ
อ๋อครับผม
คนบ้านใดเนาะครับ
อ๋อคนหนองบัวลำพู
อ๋อ
โอ้
ใกล้ๆกันตัวนี้ครับ
ครับ
ครับ
ทางบ้านแม่น้องบัวลำพูครับผม
ครับ
ครับครับแต่มันอยู่กรุงเทพมันอยู่กรุงเทพหลายปีแล้ว
โอ้ ครับ
ครับ
มีแนวทางเลขดับตอนนี้ช่องของน้ำเชี่ยเพิ่นก็มีพอจอยพอสำเนียงครับผม
ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ของเก่ามาเชียก็จะมีแม่วินครับพอชนินครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็จะเพิ่มมาเป็นอีกเซียนอีกท่านหนึ่งก็คือพ่อหรือว่าอาจารย์บางปะอินครับผม
ครับ
เอาเอาเสี้ยนแล้วครับเสี้ยนบางปะอินง่ายๆ
อืม เซียนบางปะอินเนาะพ่อเนาะเนาะอาจารย์เนาะครับผม
ครับ
ครับ
เซียนบางปะอินครับผม
ผม
เอาแนวทางเลขไม่น่าลงทุนครับ
ครับ
ครับผมอ่าเริ่มได้บ่ครับ
ครับผม
ครับ
อ่าคือคือจังสี่นะ
ครับ
ดับหลักร้อยดับเก้า
งวดนี้ป่ะครับผม
ครับผม
ครับ
อ่าเก้ามาเชียร์
ครับผม
อ่าคือเก้านี่สิบ่บ่มาภายในสามหลักเลย
อืม
อ๋อ
หน่วยสิบร้อยบ่มา
ครับ หน่วยสิบร้อยไม่มา
เก้า ครับ
แต่ว่าเป็นเน้นไปที่หลักหลักร้อยเนาะครับผม
ครับแต่ว่าเน้นหลักหน่อยแต่ว่าถ้ามันถ้าว่าหลักตัวนี้บ่มาภายในสามหลักบ่มาเลย
โอ้ ครับผม
ครับ อ่าอ่าหลักสิบ
ครับ
ครับ
หลักสิบมีแปดมีสี่มีหก
แปดสี่หก
แปดสี่หกนะครับ
ครับ
อ่าอ่าสิบบนนะตัวนี้บนนะ
ครับบน
บนครับ
ครับ
เลขดับครับผม
ครับเราดับหลักหน่วย
หลักหน่วยครับ
หกกับเจ็ดครับ
หกเจ็ดครับ
หกกับเจ็ด
ครับแต่ว่าสลับกันมาได้อยู่เด้ออันนี้รับเป็นหลักนะครับเด้อ
ครับ ไปหลักสิบได้
ครับ
ไปหลักสิบได้หลักสิบมาหลักหน่วยได้
แต่ว่าแต่ว่าหกนี่ไปหมดแล้วครับผม
หกนี่คืออยู่แล้วหกนี่สิบหน่วยบ่มีแล้ว
ครับ
ครับเอ่อ เป็นตัวเด่นนะครับเด้อ
อ๋อ เซียนอาจารย์มีเหล็กเด่นพร้อมไหมครับผม
นี่ครับนี่ครับนี่
ครับ
อ๋อเหล็กเด่นครับผม
ครับบุญเล่นศูนย์กับสอง
ศูนย์สองนะครับ เหล็กเด่น
ครับผมเน้นที่สองเน้นที่สอง
ครับ ครับ เน้นสอง
เน้นสองครับผม
ครับ
สองหลักสิบครับ
สองหลักสิบครับ
เป็นหลักสิบ
ครับ
ครับผม
อ่าเราเป็นเป็นเลขล่างนะครับบัดนี้
ครับ
อ๋ออาจารย์มีแต่เหล็กเด่นไม่ได้จับคูณป่ะครับผม
ครับเอาเอาไว้ใกล้ๆเดี๋ยวจับคู่ให้ครับตอนนี้เอาเอา
อ๋อครับผม
เอาเอาตัวเรียนไปยังว่าจับคู่ไว้แล้วแต่ว่าในกันนะมันขัดนะ
ครับผม
ครับ
ครับ
เอาเอาไว้โค้งสุดท้ายก็ได้ครับผม
ครับเราโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
โค้งสุดท้ายครับ
อันนี้ ครับเพิ่นจะจับเลขเด่นให้ก่อนครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เด่นบนศูนย์กับสองเด่นล่างเหรอครับผม
อ่าเด่นล่างห้ากับสอง
ห้ากับสอง
เด่นล่างห้าสอง
ครับ
ลักยังครับผม
ตัดสอง
อ่าไอ้ดับหลักสิบดับเจ็ดกับสี่
ครับ
เดี๋ยวได้ครับผม
ครับ
อ่า
ล่างล่าง
เด่นเด่นล่างนี่ก็คือ
ห้ากับสอง
ห้ากับสองนี่เด่นเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ห้าห้ากับสองมาตัวหนึ่ง
ครับห้ากับสอง
อ่าบนอ่าบนบนศูนย์กับสองมาตัวหนึ่ง
ครับผม
ครับ
เราเลขดับล่างมีป่ะครับผม
มีครับดับล่างครับมี
ดับล่าง
ตับล่าง
ล่ามสิบดับเจ็ดกับสี่
สิบกับเจ็ดกับสี่นะครับ
ครับสิบเจ็ดกับสี่ดับหลักสิบหลักหน่วยดับเจ็ดกับแปด
ครับผม
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวครับผม
ต่อครับผม
ดับล่างหลักสิบคือเจ็ดกับสี่ครับพี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับ หลักหน่วยคือเจ็ดกับแปดครับ
ครับ
ก็คือเจ็ดนี่ดับทั้ง ทั้งสิบทั้งหน่วยแม่นครับผมดับ
สิบตึงเลย ครับ
อืม ตอนนี้เพิ่นก็มีเทิงเลขเด่นเลขดับเด้อครับผม
ครับ
ดับ
อาจารย์บางปะอิน
ดับคู่กับมี่ครับแต่บ่ทันให้ไปดอกดับคู่
ครับเอาเอาประมาณนี้ก่อนอาจารย์
เอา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 แค่นี้ไปเบิ้งซะก่อนเป็น
ครับ
ครับผม
ครั้งแรกที่ไปพิจารณา
แมนแมน
พ่อเป็นแนวทางเนาะครับ
ครับ
ครับครับผม
เพราะว่าอาจารย์กับเพิ่งมาใหม่เด้อครับผมครับลองเบิ่งเสืบๆเบิ่งก่อนก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
แต่ว่าเลขเลขเด่นที่เพิ่นว่างไว้ให้ในคลิปนี้ เดี๋ยวค่อยมาตามกันอีกครับผมเพิ่นจะมาจับคู่ให้ครับ
ครับ
ก็คือ ศูนย์กับสองนี่ล่อประกบเลยครับผมล่อตัวประกบ ไอ
เป็นไปที่สอง
ครับอาเด่นสองครับผม
ครับ
เด่นสองเนาะครับ
ครับครับละสอง
ส่วนส่วนเลขล่างนี่เป็นหลักใดครับผม
อ่าเลขล่างนี่บ่ประกันครับเพราะมันมาได้ยัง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  มันมาได้ถึงหน่วยถึงสิบนะครับไอ้หากับสองนี่
ครับผม
ในความรู้สึก ความคิด คิดว่า
ครับผม
สองสีมาทั้งบนทั้งล่างวัน
ครับ
ความคิดนะ
ครับผม
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆท้าย ท้ายโค้งสุดท้ายแล้วจับคู่ให้
ครับผมครับได้เลยครับผม
ครับ รอชมโค้งสุดท้ายกันครับ
ครับ
ครับ นี่ก็เป็นแนวทางของ นี่ก็เป็นแนวทางของอาจารย์เพิ่นมาใหม่เด้อครับผม
ครับ
เซียนบางปะอินครับ
ครับ
จังใดกัพิจารณาเบิ่งเอาครับผมตอนแรกที่บอกกับ อูน้ำชัยกับ
ครับ
อันนึกว่าเพิ่นจะมีแต่เลขเด่นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ มีเลขดับพร้อมครับ
เพิ่นเพิ่นมีเลขดับพร้อมครับผม
ครับ
จังใดกัพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเพิ่นมาใหม่ครับ
ครับ
เอา อาจารย์ครับ
ครับผม
เก่ามาเชียร์แล้วก็อูน้ำชัยครับผมก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้เด้อครับผม
นำชัยครับผม ครับ
ครับผมครับ
จังใดก็
จั่งใดก็
รอมาให้อาจารย์ประกบอีกครั้งหนึ่งครับผม
รอ ครับ
ครับผม
ครับ เอาก็ขอบคุณอาจารย์เด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้ครับ
ครับ เป็นแนวทางให้ลูกหลานครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผม
เอาครับพี่น้องครับผม
ครับ
ครับอาจารย์บางปะอินเพิ่นกับมาใหม่เนาะครับผม
ครับ ครับ
ครับตอนแรกเก่ามาเชียร์กับโอ้น้ำชัยก็เข้าใจว่าเพิ่นมีแต่เลขเด่นเนาะ
ครับ จั่งใดมีเลขดับนำครับ
เพิ่น ครับเพิ่นมีเลขดับเลขบ่น่าลงทุนพร้อม
ครับ
จังใดกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกับมาใหม่ครับ
ครับ
แต่ว่าเลขเด่น เพิ่นก็จะมา จับคู่ให้อีกทีหนึงเด้อครับผม
ครับ
รอคอยรับชมกันอีกทีหนึงครับผม
ครับ
ครับถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพร
ให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันนะครับ
ให้พี่น้องครับ
ในงวดหนึ่งมีนาคมครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ขอขอมันครับ
ครับผม
ผม
สวัสดีครับ